เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ชายแดนโคกสูงได้รับความสนใจอย่างมากจากสื่อมวลชนและประชาชนทำให้เราเห็นถึงความสำคัญของการคืนความปลอดภัยให้กับพื้นที่และชาวบ้านในพื้นที่ชายแดน ความปลอดภัยของชาวบ้านเป็นสิ่งสำคัญที่สุด แม่ทัพภาคที่หนึ่งพร้อมกับผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วได้เดินทางลงพื้นที่ชายแดนโคกสูงเพื่อตรวจสอบพื้นที่ที่มีความสงสัยและอันตรายซึ่งเป็นพื้นที่แนวชายแดนไทยกัมพูชาพวกเขาต้องการเร่งรัดคืนความปลอดภัยให้กับประชาชนในพื้นที่นี้ วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลโทวรยศเหลืองสุวรรณแม่ทัพภาคที่หนึ่งพร้อมกับนายปริญญาโพธิสัตว์ และคณะผู้แทนหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ได้เดินทางไปตรวจสอบบริเวณบ้านหนองจานและบ้านหนองย่าแก้วอำเภอโคกูสูงซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญในการเก็บกู้ทุ่นระเบิด บรรยากาศในพื้นที่เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและมีความสำคัญมากมีเจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานที่มาช่วยเหลือและปฏิบัติงานร่วมกันจากการตรวจสอบพบว่าพื้นที่ที่อยู่ระหว่างการกั้นเขตเพื่อเก็บกู้มีขนาดราว หกสิบ ไร่ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เคยเป็นฐานทหารของกัมพูชาในช่วงสู้รบในอดีต แต่ที่น่าสนใจคือพื้นที่นี้มีชาวกัมพูชารุกล้ำเข้ามาอาศัยอยู่อย่างไม่เป็นอาจมีกว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า ครัวเรือนซึ่งเป็นจุดที่สำคัญที่ต้องดำเนินการเพื่อคืนความปลอดภัยให้กับชาวบ้านในพื้นที่ แม่ทัพภาคที่หนึ่งกล่าวว่าเป้าหมายหลักของการลงพื้นที่ครั้งนี้คือเร่งรัดการดำเนินงานของหน่วยเก็บกู้ทุ่นระเบิดพวกเขาต้องการให้ประชาชนมั่นใจว่ากองทัพบกจะดำเนินการอย่างต่อเนื่องเพื่อคืนความปลอดภัยให้กับพื้นที่แนวชายแดน นายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วก็ได้ระบุว่าจังหวัดได้ร่วมมือกับกองกำลังบูรพาและหน่วยงานท้องถิ่นเพื่อจัดทำแผนพัฒนาพื้นที่หลังการเก็บกู้เสร็จสิ้นที่จะช่วยให้ประชาชนใช้ประโยชน์จากที่ดินอย่างยั่งยืน พลโทวรยศเหลืองสุวรรณกล่าวย้ำว่าเราต้องการให้ประชาชนมั่นใจว่ารัฐบาลและกองทัพไม่ได้นิ่งนอนใจทุกตารางนิ้วของพื้นที่ชายแดนจะต้องปลอดภัยก่อนประกาศคืนให้ประชาชนซึ่งเป็นคำพูดที่สร้างความมั่นใจให้กับชาวบ้านในพื้นที่ และนี่เป็นจุดที่สำคัญที่สุดพื้นที่ที่เกิดขึ้นเหตุการณ์นี้ได้รับการเคลียร์และตรวจสอบเรียบร้อยแล้วทั้งๆที่มีการระบุว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่ชาวกัมพูชารุกล้ำเข้ามาอาศัยจึงเกิดความสงสัยว่าจะมีการดำเนินการต่อไปอย่างไร แต่ที่น่าสนใจคือการดำเนินการจะทำไปอย่างไรเพื่อคืนความปลอดภัยให้กับพื้นที่และชาวบ้านการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเป็นส่วนหนึ่งแต่ยังมีการดำเนินการเพิ่มเติมเพื่อพัฒนาพื้นที่และชุมชนให้เป็นไปตามแผน นายปริญญาโพธิสัตว์กล่าวว่าจังหวัดจะร่วมมือกับหน่วยงานท้องถิ่นเพื่อพัฒนาพื้นที่ให้ประชาชนใช้ประโยชน์ได้อย่างยั่งยืนรวมถึงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในพื้นที่ เมื่อพื้นที่เคลียร์และเก็บกู้เสร็จสิ้นก็มีการมอบที่ดินให้กับชาวบ้านที่เป็นเจ้าของที่ดินเดิม ซึ่งทางทหารได้ตรวจสอบทุนระเบิดแล้วและส่งคืนให้กับเจ้าของ ชาวบ้านที่ได้รับการมอบที่ดินกล่าวว่าจะเข้าไปทำการเกษตรในพื้นที่นี้อีกครั้งและยังขอบคุณทหารที่ช่วยเหลือให้พวกเขาสามารถกลับมาทำกินในพื้นที่ที่ปลอดภัย นี่เป็นความสำคัญของการคืนความปลอดภัยให้กับชาวบ้านในพื้นที่ชายแดนและการร่วมมือระหว่างหน่วยงานต่างๆเพื่อพัฒนาพื้นที่และชุมชนให้เป็นไปตามแผน คุณคิดว่าการดำเนินการนี้จะสำเร็จได้อย่างไรบ้างมีความคิดเห็นอย่างไรต่อการดำเนินการของกองทัพบกและหน่วยงานท้องถิ่นในการคืนความปลอดภัยให้กับชาวบ้านในพื้นที่ชายแดนโปรดแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในการแสดงความคิดเห็น